ทิกเกอร์แผนวันนี้เราเป็นยังไง วันนี้แผนวันนี้
อ่ะเราก็ต้องแบ่ง part กันทำเออไม่
เออ คือเราถนัด มี ไฟวางได้แล้วลูก
ก็สอบพรรษาจริงเออเหมือนว่ากูเหมือนไปสอบสสวทค่ายสองอยู่ตอนนั้น
คนเดี๋ยวก็จะไปดูผลสอบกันนะครับ ตอนนี้ซึ่งคือแบบ เอ้ย โยทุกคนสวัสดีโอเค วันนี้นะครับก็เป็นเวลาหกโมงสิบนาทีนะครับทุกคนซึ่งวันนี้เราก็จะพาทุกคนนะครับไปแข่ง TUMSO เองเนาะหรือว่าชื่อเต็มๆก็คือเตรียมอุดม เออ <laughs> อะไรวะ เออเตรียมอุดม Mathematics and Science เอ้ยอะไรสักอย่างอ่ะนั่นแหละทุกคนแล้วก็โอลิมเปียดนั่นแหละทุกคนอืมนั่นแหละก็คือเป็นการแข่งขันระหว่างโรงเรียนก็คือแบบโรงเรียนเตรียมอุดมเขาเป็นคนจัดเนาะก็คือจริงๆก็แบบเป็นเด็ก นั่นแหละเป็นเด็ก เป็นแบบเป็นนักเรียนมั้งไม่แน่ใจก็นั่นแหละก็แต่ว่าวันนี้เราก็จะแข่งใน รายวิชาแน่นอนก็คือชีววิทยานะทุกคนส่วนคนออกข้อสอบก็คือก็คือเราเราเพื่อนๆเราเด็กเออสสวท อืม ทั้งหลายทั้งหลายทั้งแหล่เนาะอืมก็ประมาณนี้ก็วันนี้ไปที่เตรียมเราก็จะเป็นการไปเตรียมอุดมครั้งแรกของเราเพราะเรายังไม่เคยเข้าไปในโรงเรียนมาก่อนเลยนะทุกคนก็ อืมหวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่สนุกเพราะว่าเดี๋ยวได้ไปเจอเพื่อน <laughs> ก็แน่นอนไปเจอเพื่อนกายอีกแล้ว <laughs> กูเจอหน้าบ่อยมากอืมนั่นแหละก็ ประมาณนั้นเนาะก็เดี๋ยวก็วันนี้น่าจะเป็นวันที่หรรษาแล้วแหละทุกคนก็ เจอน่าน่าน่าจะเจอได้หลายๆคนเนาะโอเคก็เดี๋ยวขออนุญาตไปอาบน้ำก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้เราต้องไป เออเขาเรียกอะไรอะไปกลับรถที่โรงเรียนเนาะตอนเจ็ดโมงสิบนาทีซึ่งตอนนี้มันหกโมงสิบเนี่ยอีกหนึ่งชั่วโมงเนาะโอเคประมาณนี้ครับไปอาบน้ำก่อนนะครับบ๊ายบาย แต่ทุกคน ก็คืออร่อยมากใช่ครับ ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็กำลังเดินไปหาเพื่อนๆเรานะครับซึ่ง รถก็ยังไม่ออกนะครับก็ซื้อขนมปังมาเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนก็ กินต่อไป หาเพื่อนๆกัน โอเคตอนนี้เราก็เจอกับเพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้คือเพื่อนที่เราจะไปแข่งด้วยนะครับเป็นคู่นะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อพานุพงศ์ครับ
โอ้ยทิกเกอร์ก็พอ
<laughs> ที่เอาทิกเกอร์ครับทิกเกอร์
เออจบแค่นั้นแหละเออเป็นไง
มีที่ก็โอเค
โอเค
ไม่ได้เตรียมตัวมา
ไม่ได้เตรียมตัวกูกูไม่ได้เตรียมมึง
ไม่ <laughs> เป็นไรความรู้เก่ายังมีไงเออ
เออนั่นแหละอยู่ดีก็มามาเลย เอออ๋อความรู้เก่าจากในค่ายใช่ไหมจากในค่ายสองก็หวังว่าเขาเขาจะใช้แค่ค่ายสองผมดูจากคนออกข้อสอบแล้วก็คือสสวท
ใช่อ่ะใช่ เออโห อ่ะหนังสือแนะนำก็คือนะ
เออก็คือ
ใครจะอ่านใคร
เออ ไม่ใช่อย่าไปแซวเขา นั่นแหละทุกคนก็อันนี้ก็ส่วนของชีวะเนาะแต่ว่าจริงๆเราก็จะมีเพื่อนที่ไปแข่งฟิสิกส์ด้วยใช่ไหมเอาเพื่อนที่ไปฟิสิกส์หายหายเฉยไม่หนีกล้องนั่นแหละทุกคน
มี มีดู มีรุ่นน้องด้วยในรถ
อ๋อใช่มีน้องๆด้วยโอเคนะเดี๋ยวไปถามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามเพื่อนก่อนแป๊บนึง
สัมภาษณ์รุ่นน้อง
โอเคนี่นะครับแล้วก็เจอกับเพื่อนๆที่จะไปแข่งอันนี้วิชาอะไรครับ ฟิสิกส์ ฟิสิกส์โอ้โหคนนี้ก็คุณนครคุณนะคุณตาก็เดี๋ยวรอไปแข่งรอบชิงสิบห้าทีครับทุกคนคือแม่งย้ายแล้วก็คือจากตอนแรกแม่งแม่งอยู่ชีวะแล้วก็ย้ายไปฟิสิกส์อ๋อไม่ใช่มาได้ก็แบบก็ไปแข่งกันไปหลากหลายนั่นแหละทุกคนส่วนเราก็คงจมปากอยู่กับชีวะเหมือนเดิมเออนั่นแหละอันนี้ก็คู่ฟิสิกส์นะครับเป็นไงบ้าง เออ ไอ้แหละเออเราเชื่อว่าในทุกคนโอเคนะทุกคนอันนี้ก็คู่ฟิสิกส์นะครับโชคดีเยี่ยม ครับเดี๋ยวไปหาพี่น้องกัน โอเคนะครับตอนนี้คือเราก็คนครบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เพื่อนเราก็กำลังทวนทวนทวนปั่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 นอย่างเดียวเลยมึง
ทวนในสิ่งที่ไม่มีในหัว
อารมณ์แบบเหมือนทวนค่ายสองอะทุกคนนั่นแหละ
อืม
คนนี้คือเจอคนนี้ก็คือจะ
เคลียร์เลยเคลียร์เลยวนวน
จะวนค่ายไหม อ๋อจะวนค่ายเนี่ยทุกคนก็ถือว่าทวนค่ายสองรอบไป
วนค่ายเหมือนกัน ถือไม่ได้ทวนค่ายนะ
โอเค นั่นแหละทุกคนก็สู้ๆต่อไปนะครับ ก็โรงเรียนเราที่จริงๆวันนี้โรงเรียนเราคือเขามีจัดงานวันปีใหม่ด้วยเนาะนั่นแหละแต่ว่าก็ไม่ได้ไปก็เดี๋ยวเราก็ไปรอข้างนอกแทนแต่ว่าคือเราก็ขอมีใบขอเวลาเรียนที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเยี่ยม ทีนี้ก็ เก่งพืชแล้วมึงก็ยังจะอ่านพืช
มึงคือกูไม่ได้ทวนเพื่อนมานานมาก
โอเค
คือตั้งแต่สอบรุ่นน้องอะ
โอเคคน
จริง
คนนี้เคยช่ำพืชนะฮะแต่ตอนนี้ก็
เคยช่ำ
ก็คงจะช่ำเหมือนเดิมแต่ว่าช่ำน้อยลง
เคยช่ำนะครับ
นั่นแหละแผนติ๊กเกอร์แผนวันนี้เราเป็นยังไงวันนี้แผนวันนี้
อ่าเราก็ต้องแบ่ง part กันทำเออ
เออ คือเราถนัดสัตว์เออสัตว์นี้ก็คือถนัดพืช
ใช่ ก็ เออก็ไปทำเพื่อน
เราอยู่ด้วยกันแล้วเราจะ
นี่
ปองดองดีอืมถือว่าเข้ากันได้ทุกคนได้ทุกคน
ใช่
เยี่ยม แล้วส่วนที่เหลือก็ให้ทิกเกอร์เอาอืมสารพัดสารสันเดียวยอยอยอช่วยกันช่วยกัน
เออ
เนี่ยทุกคนก็ช่วยกัน
แต่บอกเลยนะร้อยละร้อยละเจ็ดสิบแปดสิบเบนเบนน่าจะแบก
เอ้ยเกิด
เบนน่าจะแบก
มันก็แค่คนมีไปแค่เป็นเป็นแค่คนมีประสบการณ์นะฮะมันจะมีข้อสอบสองส่วนเนาะก็คือรอบแรกเนาะก็คือมันจะมี เอ็ม ซี คิว ก็คือ multiple เฮ้ยอะไรวะเอ้ยเขาเรียกว่าเออ
Multiple choice question อ่า
multiple choice quiz อะไรนั่นแหละคนก็ก็ part ที่สองก็คือเป็น multiple true false เนาะก็ทุกคนเด็กไทยก็น่าจะรู้จักกันดีนะทุกคนแล้วก็ถ้าเป็นรอบสองก็คือเป็น lab นั่นแหละแต่ว่าตอนนี้เราเอารอบแรกให้รอดก่อนใช่ไหม
แลบอะไรวะ
แล้วก็เอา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 รอบแรกให้รอดก่อนเนี่ยไม่รู้แต่รอบสองเขาบอกว่ามันมันเป็น
แลบอะไร
lab แบบมึง นั่นแหละคือคนออกก็น่าจะเป็นเออก็เป็น ไอ บี โอ อ่ะทุกคนเออก็คือ เพื่อนไอซ์นะครับทุกคน
หรือว่าเป็นแลบโครมาโตกราฟี
อืม
เราให้วิเคราะห์
เออก็เอ้ยก็เคยขายเออก็อาจจะแบบเหมือนกับแลบในค่ายสองอะไรเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันก็เดี๋ยวรอดูนะครับทุกคน
รอดู
เยี่ยม ตอนนี้ก็ใกล้ถึงโรงเรียนเตรียมอุดมแล้ว ทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในโรงเรียนที่เรียบร้อยนะครับโรงเรียนเขาคือร่มรื่นมากผิดจากโรงเรียนเรา โรงเรียนเราก็เปิดเพลงนะครับทุกคนนี่ก็คือแบบ ดูร่มรื่นดีอ่ะวันนี้ทุกคนก็เดินกันนะครับแล้วก็มีอาจารย์นำพาเราไปนะครับทุกคน นี่นะครับ ก็มุ้ยมุมนี้มุมนี้เป็นมุมที่คุณเคยเห็นแบบถ่ายในเด็กดีเยอะมากนั่นแหละทุกคน ก็เพื่อนๆนะครับเป็นไงบ้างทุกคน ก็ดีครับ ดี คนที่บอกว่าบอกว่าดีครับ จริงๆเหมือนวันนี้มันจะเป็นแบบวัน Open House นะครับซึ่ง Open House คือเขาก็แบบจัดหลายอย่างนั่นแหละทุกคนหนึ่งในนั้นก็คือ ตอบปัญหานั่นแหละทุกคนก็เออเฟี้ยวดีนั่นแหละทุกคนรู้สึกว่าโรงเรียนเขาแบบมีความกิจกรรมเยอะมากอ่ะเออ ใช่ประมาณนี้ก็ เราจะไปครับแล้วก็ เดี๋ยวครูเราพาไปรายงานตัวนะ
ปี ห้าสิบห้าปี อันนี้ตั้งห้าปีต่างกัน
ตอนนี้ก็คือแม่งมีคนนินทาตึกตึกโรงเรียนเขา
มีเจ็ดสิบปี มีแปดสิบเอ็ดปี
เออมีกี่ปี
ไม่รู้ว่าไม่มีทุกปีเลย
โอเค
เจ๋งมากเจ๋งมาก
คือ ใช่โรงเรียนคือใหญ่มากทุกคนนี่ก็คือแบบเป็นสนามอันเรื่องลือ
นี่คือเยอะเนาะ
นั่นแหละ นี่ก็รอนะครับ เพื่อนเราก็คือ เดินเหนื่อยไหมถามจริง
เหนื่อยกว้างมาก
ก็ได้เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็ชินไงเออนั่นแหละแล้วก็เป็นเด็กเทพศิรินทร์คือเด็กเทพศิรินทร์แบบมีความเขาเนี่ยมีความฝึกฝนกับตึกสูงๆตึกสูงๆกูจำได้เลยตอนมหนึ่งเนี่ยเดินทีห้าชั้น
อ่า เดินขึ้นบันได
เออแล้วลงลิฟต์ใช้ใช้ไม่ได้ด้วย
น่าจะถึงแล้ว
นี่นะครับใช่แล้วดูแบบโรงเรียนเขาแบบให้ความสำคัญกับกิจกรรมเยอะมากนะทุกคนวันนี้เขาก็จัดเป็น Open House กัน เนี่ยตึกห้าปีละ โอเค
โรงเรียนอะไรอ่ะไม่ไม่
โรงเรียนอะไรมึงมึงมึงมาถามไม่ถูกกันก็รอรอดูจริงๆก่อนเลย
เราลำดับไหน
นี่ก็ลงทะเบียนนะครับ ก็เลยนะครับก็จะค่อยตามด้วยธีรเศรษฐ์นะครับ กูเจอมึงบ่อยมากกาย เจอมึงตั้งแต่ไบ Biochem Challenge
จริงไหมเนี่ย
ทุกคนก็ลองไปย้อนดูในคลิปได้ได้นะทุกคน
อ่ะย้อนเลยย้อนเลยไป
เออย้อนย้อนไป
ให้ย้อนเลยนะย้อนนี่
ฮัลโหลเพื่อนกาย
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
วันนี้ก็คือ มึงดูตอนนี้นะครับทุกคนก็คือกายกำลังซุ่มอยู่นะทุกคน
ไม่ย้อนแล้วนะอ่ะ
อันนี้ก็คืออ่านอ่านสมอง
อ่ะสมอง
ตอนนี้คือกูจะประสาทแทนแล้ว กูดูกูดูจากคนออกข้อสอบแล้วคือแบบเหมือนกะเอาตาย
อ่ะใช่เรียกว่า
นั่นแหละทุกคนก็ต่อ
อ่า ไปดูข้อสอบดีกว่าเดี๋ยวดูอีกทีก็คือตอนออกข้อสอบว่าเป็นยังไง
เออ เออสสว ทไอ บี โอ
อืมเนาะ
เออพี่ไอพี่ไอออก
ก็เนี่ยสิบทีมแล้วนี่ไม่หนึ่งทีมแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ดู อ๋อเออใช่เขารับเขารับสิบทีมนะทุกคน
ใช่
คนสมัครกี่ทีมไม่รู้อะสักอย่างอะแต่รับนั่นแหละทุกคน
เออมามาแข่งกันได้ปีหน้าถ้าน้องสนใจอะไรเงี้ยปีนี้คนสมัครไม่ครบนี่ยี่สิบหกทีมเองใช่
เราจะไป อ๋อเหรอเออนั่นแหละสักอย่าง
ใช่ชิวๆเลยนะ
ไม่รู้แต่รู้รู้อยู่แค่ว่าตอนนี้คือเจอคนเก็บจานไม่เป็นนะฮะ
คือกูไม่รู้เว้ยคือกู
กูกูก็ไม่รู้เหมือนกันไงกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เห็นคนมาวางจานตรงนี้กูก็เดินมาวางจานตรงนี้ไงเออ
เออ อ่าเอ้ยเราแบบอ๋อเขาแบบวางจานตรงนี้ได้เลยโห
ใช่
แล้วปกติโรงเรียนมึงเป็นไงเขาวางจานแบบนี้เลยไหม
ปกติก็วางอย่างนี้แต่ว่าจะเป็นเป็นจุดไงแบบข้างหน้าจะไม่มีแบบแยกออกมาอย่างนี้ไงเออกูเลย
อ๋อแต่ปกติของเราคือเขาแยกช้อนกับแบบจานอะไรอย่างเงี้ยเขาแยกเออใช่คือเขาเขาได้แยกเออฝึกระเบียบวินัยไง
อ๋อเหรอ อ๋อไม่แยก เออ อ๋อนี่คือดีว่าใครอ่ะ
มากับโรงเรียนเรานะครับเพื่อนๆใช่
อ่ากำลังเรียนคือ อ่ะน้องคนนี้เขาอยู่นี่ไงสอนอแค่สองไงก็เลยชวนน้องเขามาแข่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่าเราใช่ไหม
วันนี้ทุกคนอาจจะแบบไม่เห็นน้องมิวอ่ะเพราะน้องมิวไม่มา
โอเคเจอกันนะครับ โอ้ยทำไมเขาไม่ว่างเหรอติด
มิวติดสัมภาษณ์ศิราช
อ่าอุ้ย
อ่ะไว้เจอกัน
ยากเลย
สอบเสร็จเจอกันเลยไปแล้วบ๊ายบาย
อ่า ตอนนี้ส่วนเพื่อนร่วมทีมเรานะครับก็ยังไม่ได้กินอะไรนะครับก็รีบๆแดกอันนี้กินอะไรอยู่
ไอติมทอด
อุ้ยติมทอดอุ้ยติมทอดนานๆทีจะหาจะหากินได้เพราะว่ามันหามันหากินยากมากทุกคน
ไอติมมะนาว จริงจริง
นั่นแหละอร่อยไหมรีวิวให้น้องให้โรงเรียนเขาพูดพูด
อร่อยอ่ะโอเคเนี่ย
พูดดีๆ
ต้องต้องอ่าน <laughs> เดี๋ยวโดน
โอเคนั่นแหละทุกคนแต่ว่าอร่อยจริงนั่นแหละทุกคนยังไม่ได้กินเลยแต่ฉันบอกอร่อยแล้วไม่ใช่เพราะฉันเป็นคนชอบ
เติมน้ำตาลเติมน้ำตาล
ฉันเป็นคนชอบกินไอติมทอดอยู่แล้วไงเกิร์กินปะ
กินแต่กินแบบ
เออนี่คือก็ยังไม่ได้กินอะไรมาเลย
ง่ายกินข้าวมาแล้วแต่แบบเติมน้ำตาลนิดนึง
โอเคน้ำตาลจะได้แล่นสมองส่วนฉันก็คือกินน้ำพอนะทุกคนเพราะเรากินขนมปังมาแล้ว
เติมน้ำตาลนิดนึง อืม
ใช่เดี๋ยวรอไปเข้าห้องกัน พิกเกอร์
ฮะ
คือแถวชีวะทำไมนะ
ยาวที่สุดงงมากแล้วทุกคน
เอ้ย
ทุกคนคือพูดเป็นเสียงเดียวกัน
เอ้ย เจอแล้วค่ะวันนี้ก็เจอกับเพื่อนเพื่อนนะค่าย เป็นไงวันนี้อุ้ยเสียงอ่อนนั่นแหละก็น่าจะจะสอบเร็วๆนี้นะทุกคนก็คือแถวชีวะมันยาวสุดเลย แถวชีวะยาวสุดนี่ เออแถวชีวะยาวสุดก็แปลว่าคือคนสอบเยอะคนคนคนคือคนสนใจเยอะไงเออคือชีวะเราแบบคือมันแบบเออตึงสุดนะทุกคน เออรอดูเนี่ยนี่คือแบบยาวมากมีทั้งฟิสิกส์เคมีชีวะทุกคน ก็เรียนต่อไปแล้วก็รอนะครับ เจอกับ <laughs> เจอคนรู้จักเยอะมากเจอน้องออมแล้วเขาทุกคนก็เออน้องที่แบบทักทักมาในแบบไอจีปรึกษาเยอะมากนั่นแหละมีพอไหม พอพอไหม ทำก็ทำเต็มที่แหละน้องไม่เป็นไรพี่เชื่อมั่นในตัวน้องเอาได้แหละอันนี้คือมาคนเดียว
ใช่ครับ
โอ้ยไม่เป็นไรมาคนเดียวก็เดี๋ยวเนี่ยก็ทำคนเดียวเอาแบบเข้าไปเลย เออ
จะมาเจอพี่ในรอบสอง
เออใช่พยายามสู้ แต่ละคนก็เดี๋ยวรอนะครับรอเขาพาเราขึ้นห้องข้างบน มี ไววางได้แล้วลูก หยอกหยอกหยอก ตอนนี้เราก็ต้องขึ้นห้องสอบนะทุกคนซึ่งก็เราสอบชั้นข้างบนนะครับก็ เดี๋ยวเดินต่อไป เฮ้ยได้เป็นเด็กเตรียมนะทุกคนเพื่อนเพื่อนเรานี่เขาห้องสอบทั้งหลายทั้งเลย ไปรอ เนี่ยทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปเข้าสอบก่อนนะครับผมตอนนี้ทุกคนเราก็มาหยิบ เราก็ก่อนเดียวพอ
สองบีเต็มเลย
สองบีเต็มเลยที่ไม่ดูดีใจมากเนี่ยไปเข้าสอบก่อนนะทุกคนบ๊ายบายเดี๋ยวมารีวิวข้อสอบให้ฟัง
พี่จะสองบี
โอเคทุกคนตอนนี้ก็คือสอบเสร็จแบบที่เรียบร้อยก็คือเมื่อกี้หลังจากออกห้องสอบมาคือเราก็ เดินมาเข้าห้องน้ำเลยจ้ะเพราะว่าคือห้องแอร์คือแบบเย็นมากแล้วคือแบบเราปวด เราปวดปัสสาวะตั้งแต่แบบตั้งแต่ประมาณหนึ่งชั่วโมงแรกอะทุกคนแต่ว่าเราก็อั้นเอาไว้เพราะไม่อยากเสียเวลาฟรีนั่นแหละทุกคน ใช่แล้วก็อั้นไว้จนแบบเพิ่งมาเข้าเพิ่งมาได้เข้าเมื่อกี้ใช่คือข้อสอบคือแบบ อ้ายคือคนออกข้อสอบที่เออคือแบบก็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 รู้จักนั่นแหละแต่ว่าก็ ก็ข้อสอบก็โอเคก็หรรษาดีนั่นแหละทุกคนคือเนื้อหาแบบในค่ายสสวท อาร์ ดี โอ อะไรเงี้ยเออคือแบบมองปุ๊บคือรู้เลยก็แบบ ก็พอโอเคนั่นแหละก็เดี๋ยวไปหาเพื่อนๆกันเนาะหาความคิดเห็นของคนอื่นบ้าง นี่นะครับแล้วก็มาเจอเพื่อนกายนะครับเพื่อนกายเป็นไงบ้างครับหลังจากออกหลังจากทำข้อสอบเสร็จ
เมื่อกี้อะไรนะ
คอมเมนต์หน่อย
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นหมายถึง
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ที่เข้าห้องห้องสอบนะ
มันคืออะไรกันงงหมดแล้ว
เป็นไงอ่ะ <laughs> คือ
เออเรียกว่าความรู้
ข้อสอบหรรษามากเลยมึง
ข้อสอบหรรษาจริงเออเหมือนว่ากูเหมือนไปสอบคสวทค่ายสองอยู่ตอนนั้น งงมาก
เออก็คนออกข้อสอบก็เป็นเด็กไงก็ก็ก็เป็นนั่นแหละสสวท
อ่า ชี้สุดคือเราปลอบใจตัวเองได้เพราะคนข้างหน้าเราอะ
ทำไมเขาเลย
หมดเวลาก็อยู่ได้สองข้อโอเคอันเนี้ย
หมดหมดเวลาได้อยู่กี่ข้อนะ
ได้อยู่เราได้สองข้อสองข้อเลย
โอเคเป็นเป็นสองข้ออีก
อ่าเป็นสองข้อที่
อ่ะแล้วตัวเองอ่ะ
อ่าตอนนี้เหรอ
เออ
อ่าสักข้อนี่ต้องคิดแล้วจะได้หรือเปล่า
ได้แหละข้อรอบนั่นแหละก็ให้เราดู
เออก็ข้อสอบยากมากครับน้องๆคือแบบยากแบบยากหินอ่ะคือถ้าใครอยากจะแบบเตรียมตัว
เออ เรารอบแรกก็คือแบบเอาเอาแบบ
ก็สอบเอาตายรอบแรกคือเอาตายแล้วโอเคป่ะรอบสามคือรอบสองเตรียมเผาเลยขึ้นเมนเลย
เออ เออนั่นแหละใช่ใช่ก็คือแบบเหมือนรู้สึกเหมือนเด็กๆจะออกจะออกกันเองนั่นแหละทุกคนก็เหมือนจะออกเพื่อความสนุกมากกว่าก็นั่นแหละก็เหมือนว่าก็มามาสอบมา
ใช่ ข้อสอบบันเทิงอ่ะข้อสอบหลากหลายอ่ะ
เออมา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 สอบแบบอันนี้เพราะว่าคือส่วนใหญ่มันเป็นชีวะทุกคน
ใช่แล้วก็มีแบบวิเคราะห์ทุกข้อเลยเนาะเออทุกข้อเลย
ใช่เขาทุกข้อเลยโจทย์แต่ละข้อยาว
คือหนึ่งอย่างคือนอกจากต้องรู้แล้วต้องแม่นด้วยอ่ะเพราะต้องถามข้อข้อแต่ละข้อถามที่มากเออยิ่งแบบมาเรโอทูฟอลเนี่ยเนี่ยสนุกมากบอกเลยจริง
ๆเออ เออ ใช่
อ่ะ
ไอตอนที่เราทำใช่ไหมคือเราก็รู้สึกว่าเออมันก็มีเนื้อหาในค่ายอยู่
เออใช่
เออค่ายสองก็มี
ค่ายสองมีส่วนใหญ่เป็นเออค่ายสามกับพวกไอโอ
ไอ เออใช่ใช่ใช่ส่วนใหญ่เป็นแบบสสวทมากกว่าทุกคน
ใช่จะแบบจะจะลึกไปเลยเนาะอ่ะแล้วเป็นเป็นไงบ้าง
ใช่ เราเหรอเราก็คือคือเราอ่ะเป็นคนที่แบบได้พวกแบบ animal physio มากกว่าแต่ว่าในบรรดาทั้งหมดอะเราอะโรคประสาทอะเรามั่นใจประสาทฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนั่นแหละโดยโดยโดยเฉพาะประสาทกับแบบพวกแบบ sense organ เงี้ยคือเราจะแบบเราเราเราจะโอเคนั่นแหละแต่ว่าถ้าเป็น part อื่นๆก็พวกพืชก็จะให้เพื่อนอีกคนแบกเอาเพื่อนเพื่อนอีกคนหายไปไหนไม่รู้เออไม่รู้อะ
อ่ะเรามั่นใจไหม
มั่นใจหมายถึงว่ามั่นใจในข้อสอบเรามั่นใจจะได้เข้าไหม
เกินห้าสิบไหมมั่นใจจะได้เข้าไหม
ก็คิดว่าตัวเองก็น่าจะมีดีพอที่ที่ที่
อ่า โอเค
ที่จะนะครับ
ถ้าได้เข้าเนี่ยแล้วเดี๋ยวจะเจอกันต่อไปเนาะเออถ้าได้เข้าแล้วเจอกันเจอกันโอเค
เออทำแลบนั่นแหละทุกคน นะครับใช่
ไปแล้วบ๊ายบายเจอกัน
จะให้แต่ก็ไปจะไปหาของไปหาคนอื่นต่อเนาะ โอเคตอนนี้เราก็มาเจอเพื่อนที่ไปแข่งฟิสิกส์นะครับเป็นไงบ้างเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนที่ไปแข่งฟิสิกส์
ก็ดีก็ดี
คอปเตอร์กันเป็นไงก็ดีก็ดีนี่คือ
ก็ พอทำได้ได้ได้อยู่
อ๋อพอได้ กดแบบกดเครื่องที่เรียกมันมันไม่กดเลยอ๋อไม่ได้กดเลยเหรอทำไมอ่ะ
ไม่ได้กดเลย ตัวแปรครับ
อ๋อ
เป็นตัวแปรอย่างเดียว
ส่วนใหญ่อ๋อเป็นเป็นเป็นตัวแป้งหมดเลยก็แบบเครื่องคิดเลขไม่ได้ เฮียเฟี้ยวนั่นแหละข้อสอบส่วนใหญ่ฟิสิกส์เป็นตัวแปรใช่ไหมทุกคน
ใช่
ถ้าไม่ได้ไม่ได้กดเลยเหรอ แบบนิดเดียวก็ไม่มี
ไม่ไม่ ไม่มีเลย
<laughs> ข้อสอบฟิสิกส์ที่ไม่ได้กดเครื่องคิดเลข แล้วเขาจะให้เอาเครื่องคิดเลขไปใส่เพื่อ
ไม่รู้
ไม่รู้ ก็คือ <laughs> เคก็ได้แหละก็แบบมีความ เราข้อสอบมันเป็นไงมันมันเกินหลักสูตรเยอะไหม
ก็มันก็ไม่ได้เกินมากเท่าไหร่นะแต่ว่าแบบก็มีเกิน
อ๋อไม่ได้เกินมาก อ๋อมันมันแค่มันมันมันต้องมีอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ไม่มากใช่ไหมโอ้เจ้าของฉันก็คือแบบ
ใช่ ใช่
ค่าแบบเหมือนสสวท ไอ บี โอ เลยมึงจริงคือแบบคือแบบมันเกินเกินเกินเยอะมากอ่านั่นแหละทุกคนอันนี้ก็รีวิวจากฟิสิกส์นะครับทุกคน
ครับ
โอเค แล้วก็เจอเพื่อนเราแล้วนะครับสติ๊กเกอร์เป็นไงมึง
อ๋อ เขียดไอ้เหี้ย
คือกูคือกูจะตายแล้วไม่ไหว
ใช่คือ
มึง
ข้อสอบยากมากเอ้ยยากมาก
เออเหมือนแบบเหมือนข้อสอบคัดผู้แทนประเทศ
เออไอ้โหผู้แทนประเทศเลยนะ
<laughs> คือแบบคือข้อสอบแบบ
ก็คนออกก็คืออยู่สวทค่ายสอง
เออนั่นแหละเหล่าสสวทแล้วก็ผู้แทนประเทศนะครับก็คือพี่ไอซ์นะฮะแล้วก็
เออ เออ อ่าแต่ส่วนใหญ่เราก็เคยผ่านมาแล้วไงแต่เราไม่ได้ทวนไงใช่
เออใช่ใช่ใช่คือเราส่วนใหญ่คือเราเคยผ่านมาแล้วแบบตอนสนค่ายสองอ่ะมันก็มีแต่ว่าแบบบางเรื่องมันอาจจะแบบลึกถึงแบบสสวทอ่ะซึ่งเราก็ยังไปไม่ถึงตรงตรงนั้นอ่ะนั่นแหละทุกคนก็อาจจะแบบเอออาจจะแบบแต่ว่าก็ยังพอแกะได้อยู่บ้างนิดนึงเออก็แบบพยายามแกะแกะไปทุกคนแต่ว่าแม่งก็คงแกะแกะไม่ได้หมดอ่ะทุกคนนั่นแหละแต่ว่า
ใช่ ใช่ คือถ้าทวนมามันก็พอทำได้แต่คือมันมันห่างไกลอ่ะก็ก็ดีนะ
เออใช่ นั่นแหละทุกคนก็จริงๆมันจะมีจริงๆมันก็มีแบบมีแพทย์นิดนึงแบบนิดเดียวนิดเดียวแต่ส่วนใหญ่คือมันเป็นชีวะทุกคนนั่นแหละคือถ้าเป็นข้อถ้าเป็นแบบสนามที่แบบไปสอบชีวะที่ยากที่สุดคือเราก็ให้สนามนี้แหละทุกคนคือ bio contest คือเรายังเรายังไม่ได้ไปแข่งใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวน่าจะได้ไปแข่งแต่ว่าคือ bio contest อะมันรอบแรกคือมันก็แบบเรื่อยๆถูกไหมแต่ว่าไอ้นี่คือแบบอยู่ดีก็นานเลยอะไรอย่างเงี้ยคือโจทย์เขาอะเหมือนว่าคือบางข้อส่วนใหญ่เขาก็จะแบบให้ข้อมูลมาแล้วก็เอามาแบบ
อ่าเน้นวิเคราะห์
เออเอามาเอามาวิเคราะห์แต่ว่าคือแน่นอนว่าคือแบบบางคนเขาอาจจะรู้แบบรู้ข้อมูลนั้นอยู่แล้วอ่ะก็แบบข้ามไปอ่านโจทย์ได้เลยอะไรเงี้ยเก็ตไหมเออแต่ว่าคือเราก็ต้องเสียเวลาแบบในการอ่านนิดนึง
แต่เออ ส่วนใหญ่อ่านโจทย์อะแล้วถ้าเราคิดเป็นอะก็ไม่ต้องไม่ต้องรู้ก็ได้ไม่ต้องรู้เยอะก็ได้แต่โจทย์โจทย์เขาบอกมาแล้ว
อืม อ่าใช่นั่นแหละก็
โจทย์ให้ข้อมูลเยอะ
เยอะ
แค่ใช่เยอะมากให้ทุกอย่างเลยผัดวีอะไรกูนั่งมองกันจบเลย
<laughs> ทุกคนมันมีหลายข้อมันที่น่าสนใจในหนึ่งในข้อนั้นก็คือไอ้ข้อที่มันแบบเป็น entropy อ่ะมึง
คือมันเหมือนโจทย์อะเขาให้สูตรของ entropy มาเลยก็เป็น entropy อะก็เท่ากับค่าคงที่บางค่าอะแล้วก็คูณกับ R เอ็น ซี อาร์ ก็คือความเป็นไปได้ใช่ไหมเขาก็กำหนดให้ว่าค่าคงที่
เออ
entropy อะมันก็คือไอ้ตัวนี้นะคูณกับสิบยกกำลังอะไรนั่นแหละแล้วเขาก็กำหนดให้ว่าถ้าเหมือนแบบเป็นยีนอะเป็น
อ่า
entropy ในข้อนั้นอะแล้วถ้าเราเพิ่มความเข้มข้นของ binding protein ไปอะค่า entropy อะมันจะไปในทิศทางไหน มันก็มีเพิ่มขึ้นนะลดลงเพิ่มขึ้นแล้วลดลงแล้วก็ลดลงแล้วเพิ่มขึ้น
อ่า เออ
อะไรเงี้ยก็คือ
เออ
เออก็เหมือน
คือจริงๆแม่งมาแค่แค่ว่าแบบ entropy ก็คือมันก็จะแบบ
เออ
คนคนบางคนอาจจะแบบเออไอ้เหี้ยอะไรละอะไรเงี้ย
entropy คืออะไรแต่เขาให้สูตรมานะ
เออ อืม entropy ก็คือความไม่เป็นระเบียบนะทุกคนซึ่งพอพูดพอแปลเป็นไทยแล้วไม่ก็งงอยู่ดีความไม่เป็นระเบียบ
เออ
ก็เป็นหนึ่งข้อที่มันแบบมีความประยุกต์กับฟิสิกส์เหรอไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละก็แบบคือใช้คำว่า en เคยเรียกว่าแบบ entropy อ่ะคือเมื่อก่อนใช่ไหมเขาบอกว่าคือถ้าเราจะพูดทฤษฎีอะไรก็แล้วแต่ในฟิสิกส์อะแต่ว่าถ้าเราใส่คำว่า entropy ลงไปอะคือทุกอย่างมันแบบมันจะเป็นมันจะเป็นไปได้ใช่ไหมกัน เออนั่นแหละแต่ว่าถ้าเป็นในยุคสมัยนี้ถ้าเราถ้าเราอยากทำให้อะไรให้มันเป็นไปได้ให้เราพูดคำว่าควอนตัมนะนะทุกคนทุกคนเออนั่นแหละคนฟังก็จะไม่มีคำถาม เออนี่ก็เป็นเรื่องฮาๆนิดนึงที่แบบที่เขาพูดพูดกัน
อ่ะรอตอนเที่ยง แล้วประกาศผลต่อ
ใช่เราดูก่อนว่าจะได้เข้ารอบต่อไหมเนาะมันประกาศตอนประมาณเที่ยง
เที่ยงครึ่ง
เที่ยงครึ่งนะทุกคน
เที่ยงครึ่ง
ก็รอดูต่อว่าชีชีวิตเราชีวิตเราจะรอดไหม
อ่ะรอรับชม เออเราจะรอดไหม
โอเค แต่คน
อ่ะกินข้าว
กินข้าวต่อทิกเกอร์จะกินอะไร
คิดว่าใกล้ใกล้เคียง
ไม่รู้
โอเคเดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อนนะทุกคน
กัน ใกล้เคียงกัน
เอา choc chip สองลูกครับ อย่านี่ก็นอนมึงนอนเป็นโรงเรียนตัวเองเลยเฮ้ยลุก เอาแย่งที่นั่ง
ทอดที่ซีนีมาไม่เคยกินไอติมทอดอีกเลย
เออนั่นแหละทุกคนประเด็นคือไอติมทอดหากินยากมากนะทุกคนเออล่าสุดถ้าเรากินก็คือ น่าจะแบบสามปีได้อะ
เออ
มันหาหากินยากมากจริงส่วนใหญ่เราแบบคือโรงเรียนใกล้ๆโรงเรียนเราอะเรามีอะไรนะไอติมผัดใช่ไหมแต่ว่านี่ไอติมทอดนะทุกคนมันต่างกัน น่ากินมากนะครับนี่ครับ คือรู้สึกแบบโรงเรียนเขาแบบครบครัน <laughs> อาหารอาหารแบบอุดมสมบูรณ์มาก
มีทุกอย่างอ่ะ
จริง อ่าทุกคนก็ ขอกินก่อนนะครับ คนคือแบบกรอบมากกรอบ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  สภาพคนเพิ่งสอบฟิสิกส์นะครับดมยาดมแล้วฮะ
ไม่ไหวแล้วยาดมไม่ไหวแล้วไม่เข้า
<laughs> มือ เป็นไงอ่ะทุกคนกำลังดูอะไรอยู่
ก็
อ๋อดูข้อสอบฟิสิกส์ของอะไร ทีพี
อ๋อ
เอช โอ
ใช่
โอเค
เตรียมเตรียมรอบสองเตรียมรอบสอง
เชด
ก็ไม่รู้ว่า
ทุกคนตอนนี้คือเขาบอกว่าประกาศผลเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็ติดประกาศเนาะแล้วก็จะไปดู ผลกันนะครับ นี่นะคนอันไหนโรงเรียนเรามีไหม นี่วิชาอะไรอ่ะไม่ใช่อันนี้มันของตอนต้น เขียนทุกคนเมื่อกี้ก็คือเพื่อนเราแม่งหลอกนะฮะสุดท้ายเมื่อกี้มันคือบอร์ดประกาศผลของอะไรนะภาษาไทย
เราวิชาการภาษาไทย
เออแม่งดูอีดูอีเพื่อนกูทำอีทิกเกอร์
เออ โดนโดนลอกมาอีกที
โอเค
ส่งต่อ
แล้วแหละทุกคน ก็เดี๋ยวรอตรงนี้เขาน่าจะประกาศผลกันตรงนี้
คือเขามาเกียนั่งในโรงอาหารแล้วก็มีคนแล้วก็มีคนมีคนบอกว่าประกาศแล้วประกาศแล้ว
โอเค
ก็เลยวิ่งไปดู
อีนี่โดนแกงโดนแกงหมด
สรุปภาษาไทย
ทุกคน ใช่เรียบร้อยแล้วก็น่ารอแถวๆนี้แหละ ทุกคนตอนนี้คือเขาประกาศกันแล้ว ตรงนี้แปะประกาศกันอยู่แต่ว่าเราดูคนแบบเยอะมากทุกคน คือเดี๋ยวเราค่อยเราค่อยไปดูกันได้มั้งได้ไหมหรือว่าใครถ้าใครมั่นหน้าแบบว่าติดก็ไปดูก่อนเลย ไม่มั่นเหรอ คนเยอะมากตอนนี้ครับมีคนดีใจไปแล้วครับเราก็จะอาจจะเป็นหนึ่งหนึ่งในนั้นนะครับ คนเดี๋ยวก็จะไปดูผลสอบกันนะครับตอนนี้ซึ่งคือแบบ เอ้ย ทิกเกอร์ลุ้น
ไหนวะ
เฮ้ยเค สิทธิ์เชลซิลินเจ็ดนี่นะครับทุกคนก็เที่ยวซิลินนะครับ แล้วก็น้องนิธิพานะครับ แล้วก็ที่วิทยาลัยก็คือไอ้กายนะครับอีกเที่ยวคนรู้จักเยอะมาก
ทำแลบได้ที่ดีกว่าสามก้อนนะ
ติ๊กเกอร์รอบสองเราจะเอายังไงดีวางแผน
เนี่ยเราก็
กับแลบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาสอนใช่ไหมเดี๋ยวเขาจะสอนไม่รู้ไม่รู้
แลบอ๋อใช่หรอใช่หรอเขาสอนแลบหรอมึงไม่สอนแล้วมือเข้าใจแบบ
แล้วเขาว่าแบบเริ่มมาให้ทำเลย
เขาจะให้เราทำอะไรอะแบบโครมาโตกราฟีหรือว่าแบบในค่ายสอบปะเอาเขาคงจะแบบเป็นแลบง่ายๆมั้งทุกคนก็มองว่าอย่างนั้น
มั้ง ไม่ไม่รู้ เออ เขาบอกว่าเป็นแลบแบบวิเคราะห์ผลอ่ะ
เออก็รอดูอีกทีหนึ่งนั่นแหละแล้วเพื่อนเพื่อนเราอะเพื่อนเพื่อนเราก็เข้ารอบนะครับฟิสิกส์นะครับ
นั่นแหละ
ตัวตึงเอาเป็นไงบ้าง
รอบสองไม่รู้ดิ
ตาย
รอบสองเฮ้ยรอบสองคือเราคือเราคือเราเชื่อมั่นกัน
ตาย ตายแน่ แต่ให้ให้กันแบก
แล้วก็เราเราเชื่อมั่นคอปเตอร์ด้วย
ให้กันแบก
โอเค นั่นแหละทุกคนก็นี่สร้างชื่อเสียงกับโรงเรียนแต่ไม่รู้ก่อนว่าว่าจะไม่รู้เหมือนกันว่าโรงเรียนจะจะเห็นจะว่าโรงเรียนจะเห็นคุณค่าไหมอืมนั่นแหละทุกคน
น่าจะแบบปิ่มๆอ่ะปิ่ม
เออนี่นะครับ
ชีวะมาแค่ไม่กี่ทีมเอง
ฮะ
มาแล้วเนี่ย
ยินดีด้วย ไหนใครบอกว่าไม่ติด เขารอแถวนี้รอแถวนี้แถวแถวพี่แถวพี่อันนี้เลย
ไม่ต้องไม่ต้อง
น่าจะไม่ต้องแต่จะเราทำแลบเลย เออแลบอะคิดว่าเป็นแลบอะไร
มันจะแลบจริงหรือเป็นแลบ
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ว่ะแค่นี้เขาบอกว่าเป็นแลบอะที่กลัว
เออ แลบคลิปแลบคลิปหรือเปล่า
แลบที่บอกเจอ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ถ้าเป็นแลบจริงนี่แบบ ก็คือตายเพราะไม่รู้จะออก
<laughs> ก็คือ
ขอ
อะไร
ไม่เออไม่รู้จะออกอะไร
ขออนุญาตได้ศูนย์
ได้ทุกคนก็เดี๋ยวรอเพื่อนกายมาอีกคนนึงคือเพื่อนกายคือเขาไปกินอะไรที่สยามเซ็นเลยเขาก็ไม่รู้เขาชิลมากเลยตอนนี้เขาก็ยังไม่มา เดี๋ยวทุกคนรอบต่อไปนะครับก็คือจะเป็นรอบแลบนะครับทุกคนก็เดี๋ยวก็ต้องวางโทรศัพท์เพียงแค่นี้ก็ขอตัวไปสอบก่อนนะครับโอเคสู้ต่อไป โอเคตอนนี้ก็สอบเสร็จแล้วนะครับสอบภาคปฏิบัติเป็นไงบ้างครับกายครับ
มึงมันคือนรกของจริงเว้ย มันคือชุดคำที่กล่าวเลยเว้ยเออ
เออคือตอนแรกเห็นว่าแลบคือไม่คิดว่าจะแบบแลบมันเป็นแลบพึ่งกับแลบสัตว์เลยอ่ะทุกคน
แนะนำให้ทุกคนไปหัดผ่าสิ่งรอบตัวเนาะอืม
แลบเหมือนแลบสวทเลย
อ๋อมีเป็นไง
อ่ะตัวตึงอ่ะ
เออ
แลบเหมือน
ตัว
คือ
แลบสวทเลย
ตึง
เราสสวทได้ผ่าไส้เดือนปะปีเนี้ยปีปีที่แล้วไม่ได้ผ่า
ไม่ ผ่าไก่
อ่า
คนละตัวเลยคนละไซล่างคนละเรื่อง
เออ คือคือตอนแรกคือเรา
จากไก่ตัวใหญ่ๆอยู่
เออ กลายเป็นไส้เดือนนั่นแหละปกติคือที่เราเคยผ่ามาดิกเกอร์คือมันมีของปีที่แล้วมันเป็นอะไรนะ
มันเป็นนะปีหอยหอยหอยปลาดุกเออ
หอยหอยกับปลาดุกเออแต่ว่าอีหานี่คืออยู่ดีมาไส้เดือน
เออ แล้วเราก็ทำ
คือคือไส้เดือนมันผ่ายากมากมึงมันแบบเหมือนคนคนมันต้องเบามืออะมึง
คือถ้าเป็นไส้ไส้เดือนตัวใหญ่อ่ะมันโอเคไงแต่ไส้เดือนนี่แบบตัว
เออ ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวจิ้วนึงอ่ะ
นั่นแหละคือ
แบกก็ขาดแล้วอ่ะ
แค่ลงมือก็แค่ลงมีดก็ขาดแล้วแค่กูเอาคะแนนเอาหมุดปักอะคือโคโครงสร้างก็พังอืมนั่นแหละทุกคน
ใช่ เออขาดแหละ อวัยวะเป็น หายจมดินนี่แล้ว
ใช่นั่นแหละทุกคน ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราประกาศผลอีกทีหนึ่ง
แหลมสิ้น
โอเค ใครบอกศูนย์เดี๋ยวรอดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามึงได้อันดับนะกาย โอเค เยี่ยมมาเลย ทุกคนตอนนี้ก็คือเราดูจากบอร์ดแล้วนะทุกคนก็คือบอร์ดประกาศแล้วเหมือนเขาเปลี่ยนเปลี่ยนไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกัน ลุ้นจะได้ป่าวะ มึงชีวะคืออันนี้ เฮ้ยได้กูอันดับสอง เทพจรีนนะครับทุกคนก็ได้อันดับที่สองนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้ก็คือประกาศแล้วนะทุกคนก็คือปรากฏว่าได้อันดับที่สองนั่นเองนะทุกคนวันนี้ที่ไปแข่ง โอเคแป๊บนึงมืดมากโอเคต้องมุมนี้โอเค ก็ได้อันดับที่สองนะครับก็ รู้สึกว่าคือแบบเออก็ทำเต็มที่เต็มที่มากคือแบบเอามามาดูดูว่าอันดับหนึ่งคือใครอ่ะอันดับหนึ่งคือโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยชื่อคุณทุกคนนะรุ่นน้องพี่เอลปะเนี่ยอ่ะที่สองก็เทพศิรินแน่นอนก็คือเออเราเนาะแล้วก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งแต่ว่าปรากฏว่าทิกเกอร์เขากลับมาแล้วแล้วก็อันดับที่สามนะครับก็คือ โรงเรียนสาธิตปทุมวันนะครับโอเคก็ยินดีกับทุกคนด้วยเนาะแล้วก็สำหรับใครที่เออไม่ได้เข้ารอบเนาะหรือว่าเออเข้ารอบแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้รางวัลก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เนาะในเรื่องของแบบข้อสอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือข้อคือข้อสอบไอ ข้อสอบรอบชิงอ่ะคือมันเป็นเขาเรียกอะไรมันเป็นปฏิบัติการเนาะมันเป็นสอง part มันมีสัตว์มันมีเออผ่าสัตว์กับผ่าพืชอย่างเงี้ยเนาะคนก็คือถ้าใครสนใจก็ไปดูที่ไลฟ์ใน ไอ จี เราได้เนาะเราก็จะไลฟ์เอาไว้ให้ โอเคทุกคนตอนนี้คือเราก็มารับรางวัลต่อเนาะใช่ก็ได้ที่สองนั่นเองเนาะทุกคนอันนี้ก็อยู่ที่ห้องรับรางวัลนั่นเองทุกคน คนก็จะมาเข้าพร้อมกันส่วนเพื่อนเราก็คือทิกเกอร์หายกลับบ้านไปที่เรียบร้อยนะทุกคน ก็เดี๋ยวรอเขารับรางวัลเนาะ
วิชาชีววิทยา มีนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น ห้าสิบสอง คน จาก ยี่สิบหก โรงเรียน
ชาชีววิทยา
เดี๋ยวเขาจะไปถ่ายรูปรวมทีมเนาะทุกคนนั่นแหละเดี๋ยวก็ขออนุญาตไปถ่ายรูปก่อน โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็สรุปว่าก็ได้ที่สองนะครับผม
ครับ อ่าเก่งมากเนี่ยตัวตึง
อะไรไม่ตึงมึง
ผมบอกแล้วผมบอกแล้วครับว่าแบบคุณเขาเก่งอะครับ
ไม่เก่งเออทำโซ่
ถือว่าเป็นรายการที่แบบข้อสอบดีมากแล้วก็เขาได้ดีมาก
ข้อสอบคือโอเวอร์มากไอซ์คือไอซ์ไอออกใช่ไหม
รอบแรก อ่ารอบต่อไปรอบสองคือโอเคน่าจะไปประกวดเนาะเออสนุกมาก
เออใช่เราเราสองก็สนุกเพราะมันผ่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคน
ใช่ แล้วก็ถ้าฝากน้องๆจะเข้ารอบต่อไปเอ้ยถ้าจะมาปีหน้าเนาะก็คือแบบอ่านให้ครอบคลุมอ่านให้เยอะอะไรเงี้ยเออเพราะว่าเราไม่รู้เลย
เออ <laughs> คือ คือ คือถ้ามึงอ่านในครอบคลุมคือมึงต้องเข้าค่ายจสวทให้ได้
อ่ะ อ่ะใช่แต่ว่าพยายามเข้าละกันอ่ะอนาคตเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนนะเห็นคลิปนี้ก็บอกเอ้ยอยากเข้าเนาะเดี๋ยวบอก
เออนั่นแหละ เออ
รอดูว่าพวกพี่จะมีอะไรมาแนะนำอีกเนาะอ่าอ่า
อ่าโอเคอันนี้ก็จากพี่กายนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับสำหรับรายการ TUMSO นะครับบ๊ายบายซี
เจอกัน
เคครับ